แสงไม่ค่อยเห็นนั่นแหละ สวัสดียามเช้า เจ้าบ้านคือหล่อแท้ <laughs> นี่แหละครับ หน้าสดหน้าสด ไปส่งลูกมา มองไม่ชัดมองไม่ชัด มองไม่ค่อยชัดเลยครับทุกคน แนวตั้งแนวตั้ง แม่ต่ายก็มา ลองเล่นนี่แนวเนี้ย อ๋อแนวตั้งเพิ่งรู้ นานแล้วไม่ได้ขึ้น ขอบคุณมากครับทุกคนที่แวะมาเยี่ยมชม แวะปั๊มแวะปั๊มซื้อกาแฟกิน เติมเน็ต พาชมบรรยากาศยามเช้าอีกแล้ววันนี้วันอังคารวันหยุดครับทุกคน วันหยุดครับ ขอบคุณมากครับที่แวะมาเยี่ยมชมครับ บรรยากาศบรรยากาศครับหน้าปั๊มนี่ ถนนลมเกล้าทุกคน บรรยากาศยามเช้าถนนลมเกล้า แวะปั๊มแวะปั๊ม ขอบคุณมากครับที่แวะมาเยี่ยมชมครับพี่เต็ม บรรยากาศยามเช้าครับ ขอบคุณครับสติกเกอร์ละรัวครับพี่เต็ม ทำไมมืดมืดไม่รู้กล้อง จับประแจใส่ดีกว่า จับใส่ประแจที่เต็ม ดูที่ใส่เป็นบ้างไม่รู้ เพิ่มผู้ดูแล ขออนุญาตใส่ประแจนะครับ น่าจะใส่ได้นานแล้วไม่ได้ขึ้น ขอบคุณสองล้านดวงใจครับ มาชมบรรยากาศตลาดรถเอ้ยไม่ใช่ บรรยากาศยามเช้า ไว้แนวตั้งแนวตั้งแนวตั้ง จับใส่ประแจไม่ไม่ส่งสติกเกอร์มาเลย ขอบคุณสามล้านดวงใจ ทำไฮไลท์กัน แนวตั้งทำไฮไลท์ไม่ได้เหรอ ทำไฮไลท์ยังไงนะ ลองทำไฮไลท์ดู นี่คืออะไร